นั่นไม่ใช่ลูกค้าที่นายบริการอยู่เหรอ ทำไมนายถึงปล่อยให้เฉินนาแย่งไปได้ล่ะ ฉันขี้เกียจจัดการเลยปล่อยให้เธอไปทำแทน มีนักเรียนคนหนึ่งบอกว่าเขาอยากจะซื้อ M9 และทดลองขับดู แม่งมันฟังดูโคตรไร้สาระเลย แล้วถ้าเกิดเขาซื้อจริงขึ้นมาล่ะ ก็แค่ไอ้คนจนพาสาวมาอวดรวย ฉันเห็นมาเยอะแล้ว คุณคะ นี่คือรถอัจฉริยะที่มีเรดาร์เลเซอร์ 192 เส้น ความรู้สึกที่สามารถขับขี่อัตโนมัติได้เต็มรูปแบบนี้เป็นยังไงบ้างเหรอคะ เป็นมืออาชีพมาก หน้าตา ปาก และหุ่นของเธอไม่ได้ด้อยไปกว่าฟางมินฮุยเลย แต่ว่าในปัจจุบันอุตสาหกรรมยานยนต์มีรายงานข่าวออนไลน์ว่อนมากมายเกี่ยวกับพนักงานหญิงที่ยอมมีอะไรกับลูกค้าชายเพื่อเพิ่มยอดขาย คุณทราบค่าประมาณของรุ่นรถหรือเปล่าคะ คุณมีงบประมาณเท่าไหร่ในตอนนี้ รถว่างหรือเปล่า ผมอยากขับวันนี้ ลูกค้าที่ต้องการซื้อรถยนต์จะต้องดูหลายๆอย่างก่อนจึงจะตกลงซื้อได้ แต่หนุ่มหล่อคนนี้เพิ่งทดลองขับรถ และไม่ได้ถามถึงราคาด้วยซ้ำ แต่เขาเหมือนจะซื้อไปแล้ว แต่ว่าถ้าเขาจะซื้อจริงๆ ทำไมฉินหยางถึงไม่เอาเองล่ะ ขออภัยด้วยค่ะ ทางเราไม่มีรถอยู่ในสต็อกเลยในขณะนี้ แต่ลูกค้าของร้านเราสาขาอื่นประสบปัญหาเรื่องเงินสด และจึงส่งสินค้ากลับมา หากคุณต้องการ ทางเราสามารถโอนไปยังร้านค้าของเราได้ภายใน1 สัปดาห์ โอเค งั้นผมจองวันนี้เลย ราคามากกว่า600,000 หยวน เขาก็ซื้อมันทันที เขาคงไม่ใช่คนธรรมดาแน่เลย หรือเขาจะมีความคิดอะไรอย่างอื่นอีก คุณลูกค้าเชิญไปรอในร้านก่อนนะคะ เพียงจ่ายเงินมัดจำ50,000 หยวน ดิฉันจะไปเอาสัญญามาให้ ว่าไงเฉินนา ลูกค้าคนนั้นเป็นไงบ้างล่ะ เขาซื้อน่ะ อะหาซื้อแล้วเหรอ เร็วมากเลย คนพันนั้นมันก็แค่แกล้งทำเป็นเท่ พอถึงเวลาจ่ายเงิน มันก็หายไปพร้อมข้ออ้างต่างๆ ในร้านก็มีคนแบบนั้นอยู่เยอะแยะ ใช่แล้วผมขายรถมาหลายปียังไม่เคยเห็นขนาดนี้เลย ที่ฉันรู้คือคุณเสินเข้ามาซื้อและจ่ายเต็มจำนวน หาเอาจริงดิ นายนี่มันโคตรโง่เลย เสียเงินไปขนาดนั้นเปล่าๆ คุณเสินหากคุณมีคำถามใดๆ สามารถติดต่อฉันได้เลยนะคะ และคุณจะไปไหนงั้นเหรอ ต้องการให้ฉันไปส่งไหม ไม่จำเป็น เรานั่งแท็กซี่ไปเองได้ แย่แล้วสิ ฉันดีใจออกนอกหน้าเกินไป แฟนสาวของเขาต้องไม่พอใจแน่เลย หุยหุย ไปหาอะไรกินกันไหม เป็นไรเหรอ หรือว่าจะอิจฉา เปล่าซะหน่อย หน้าของเธอมันฟ้องนะ ฉันกับเธอเป็นเพียงคนขายและลูกค้าเท่านั้น ไม่มีอะไรเกินเลย ใครจะรู้ เหมือนนายจะคุยกับเธออย่างมีความสุขมากเลยนะ อ๋อ มันเป็นนิสัยนะ เวลาฉันเพิ่มเพื่อน ฉันมักจะตรวจสอบแวดวงของเพื่อนเป็นประจำ ครั้งหน้าฉันไม่ยอมจริงๆนะ ฉันกับเสินหยวนไม่ได้เป็นอะไรกัน แล้วทำไมฉันถึงรู้สึกอิจฉากันล่ะ สไตล์การใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยของเขาดึงดูดผู้หญิงคนอื่นได้ง่ายมาก ฉันต้องหาวิธีจับเขาให้ได้ แน่นอน งั้นไปหาอะไรกินกันก่อน แล้วเราจะไปช้อปปิ้งกัน จะได้ช่วยเลือกของขวัญให้เธอ ไม่มีครั้งหน้าก็เหี้ยแล้ว ฉันไม่ได้ไร้เดียงสาขนาดนั้นนะ เมื่อวานนายซื้อกระเป๋าให้ฉันตั้ง2 ใบแล้ว แม้ว่าฉันจะคาดหวังบางอย่าง แต่การปล่อยให้เซินหยวนใช้เงินแบบนี้ตลอดมันก็ไม่เหมาะสม เขาอาจจะเห็นว่าฉันเป็นคนเห็นแก่เงินก็ได้ ไม่เป็นไร สาวๆจะมีกระเป๋าเกิน1 ใบมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว1 สัปดาห์มี7 วัน งั้นก็ใช้วันละใบไปเลย หลังจากนั้นฉันจะได้เงินคืน3 เท่า หากฉันใช้เงินไปกับสาวๆ ยิ่งซื้อมากก็ยิ่งดี โดยวิธีนี้ฉันก็สามารถหาเงินเพิ่มเติมได้ หุยหุย เธอจะดื่มอะไรดี เอาเครื่องดื่มร้อนหรือเย็น เสินหยวนถามฉันว่าจะดื่มของร้อนหรือของเย็น หรือเขากำลังถามฉันทางอ้อมว่าฉันมีประจำเดือนหรือเปล่า นี่เขาจะ งั้นเอาแบบเย็นละกัน ท่าทีของเธอมันอะไรวะนะมินฮุย คิดอะไรของเธออยู่เนี่ย แต่ครั้งสุดท้ายที่ฉันได้พบกับโจหวานถิง มันก็เมื่อ2 เดือนที่แล้ว ฉันเก็บเงินได้เยอะมาก และฉันจำเป็นต้องใช้มันจริงๆ ช่างเหอะ เดี๋ยวมันจะเข้าใจผิดกันไปใหญ่ 3 ชั่วโมงต่อมา นาฬิกา 12,800 สร้อยข้อมือ 20,800 กระเป๋าถือ 50,500 เสินหยวนดีต่อฉันมากจริงๆ เขาซื้อของให้ฉันครั้งละมากกว่า 80,000 หยวน 2 วันก็ปาไปเกือบ 140,000 หยวนเข้าไปแล้ว ธนาคารแห่งประเทศจีน หมายเลขบัตรของคุณลงท้ายด้วยเลข 0098 ได้รับเงิน 252,000 เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม เวลา 11:39 น.ยอดเงินคงเหลือในปัจจุบัน 2,254,256 ได้เงินคืน2เท่าจากระบบไม่ใช่เรื่องโกหกจริงๆ ฉันให้เงินตาแก่เสิน50,000 หยวน และจองรถยนต์ราคา 50,000 หยวน และฉันก็ได้กลับคืนมาในครั้งเดียว แม้ว่า 2.17 ล้านหยวน จะหักค่าผ่อนเกือบ 600,000 หยวนออกไปแล้ว แต่มันก็ยังเหลือเงินใช้อีกมากกว่า 1.6 ล้านหยวน หุยหุย คืนนี้เธอไม่กลับหอพักงั้นเหรอ เอิม เฉินหลิงถามฉันว่าทำไมถึงยังไม่กลับหอพัก ฉันจะบอกเธอยังไงดี ฉันควรบอกเธอว่าฉันอยู่กับเสินหยวนดีไหม น่าอายจังเลย หุยหุย เธอพร้อมหรือยัง อุ้ย ขอโทษนะหลิงหลิง แต่ฉันต้านทานไม่ไหวแล้วจริงๆ หลิงหลิง ฉันจะไม่กลับคืนนี้ ถ้าใครถามก็บอกไปว่าไปบ้านญาติ เสินหยวน ฉันยังไม่ได้อาบน้ำเลย ไม่เป็นไร ฉันชอบกลิ่นของเธอ เสินหยวน ฉันชอบกลิ่นทั้งหมดของเธอ ทุกซอกทุกมุม อ่อนโยนกับฉันด้วยนะ เสินหยวน ครึ่งชั่วโมงต่อมา เรื่องแบบนี้อย่างที่เฉินหลิงบอกเลย มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ฉันคิดไว้ หุยหุย เธอเก่งมากเลย ถึงจะรู้สึกดี แต่มันก็เหนื่อยเหมือนกันแฮะ ฉันไม่ได้ออกกำลังกายมา2 เดือนแล้ว สงสัยต้องหาเวลามั่ง เสินหยวน หุยหุย แบบว่าฉันขอพักหน่อยได้ไหม ฉันแค่อยากจะ ระบบยังเสนอเงินคืนสำหรับการชำระหนี้อีกด้วย ฉันเป็นหนี้ 52,000 หยวนจากแอปกู้เงินและบัตรเครดิตหลายรายการ ฉันจะจ่ายหนี้ของฉันก่อน ฉันยังมีเงิน 100,000 หยวนของหลี่ยูหาง ในตอนที่ครอบครัวของฉันล่มละลาย เพื่อนเก่าของฉันทุกคนต่างก็พยายามอยู่ห่างจากฉัน มีเพียงหลี่ยูหางเท่านั้นที่เข้ามาช่วยฉันโดยไม่ลังเล เจ้าสาม เมื่อคืนไปไหนมา ไม่เห็นกับหอพักเลย แล้วนายได้อ่านข้อความในกลุ่มแล้วหรือยัง คืนนี้มีงานเลี้ยงอาหารค่ำ นายจะไปไหม หลี่จ้านเผิงไอ้บ้านั่นมันซื้อรถมา ฉันสงสัยว่าเขาคงขอให้บางคนจัดการเรื่องนี้แน่เลย ถึงจะไปมันก็เป็นเพียงการแสดงของมันเท่านั้น มันน่ารังเกียจจริงๆ แต่ถ้าฉันไม่ไป ฉันคงเสียค่าเรียน200หยวนเปล่าๆแน่ หลี่จ้านเผิง ไอ้หมอนี่มันขี้แอกจริงๆ พวกนายไปเถอะ ฉันไม่ไปแล้วกัน ไม่เจอกันนานเลย คืนนี้มาผ่อนคลายกันที่บาร์หน่อยไหม ภารกิจ ชีวิตที่สมบูรณ์แบบไม่เพียงแต่ต้องได้รับความโปรดปรานจากเพศตรงข้ามเท่านั้น แต่ยังต้องได้รับการสนับสนุนจากอาชีพการงานอีกด้วย ภารกิจจำกัดเวลา host จะได้รับเงินทุนพิเศษ1 ล้าน และลงทุน1 ล้านทั้งหมดภายใน1 สัปดาห์ รางวัล รายได้จากธุรกิจใดๆก็ตามที่เป็นธุรกรรมเชิงพาณิชย์ จะสามารถรับรางวัลเป็นเงินสดได้ นี่เป็นภารกิจที่เน้นเรื่องอาชีพงั้นสินะ มาทันเวลาพอดี ฉันแค่ลองคิดเรื่องนั้น เงินในบัตรนี้มันจะต้องมีที่มาที่ไปแน่นอน บ้าของหลี่ยูหังกำลังอยู่ในระหว่างการปรับปรุง บางทีฉันอาจจะลงทุนกับบาร์ของเขาเพื่อความสนุกสนานก็ได้ ส่ง location ของนายมา คืนนี้เจอกัน ร้านอาหารเซาวิว ห้องเฉิงหลง หลีเฉา นายรอใครอยู่อีกล่ะเนี่ย ฉันหิวจะตายอยู่แล้วนะ หลินกวงเหยา คนสำคัญก็มาครบหมดแล้วนี่ เซี่ยไห่จริง เจ้าเจิ้งกัง ใช่ คนสำคัญเขาไม่มาสายกันหรอก ไม่ต้องรีบร้อน มีจานผลไม้และของว่างอยู่บนโต๊ะ ใช้รองท้องก่อนได้ เซินหยวนจะมาถึงเร็วๆนี้ หลี่หยูหัง เซินหยวน ครอบครัวของเขาล้มละลายไปแล้วนี่ แล้วเขาก็ไม่ได้อยู่ในแวดวงเดียวกับเราอีกต่อไปแล้ว ทำไมเราถึงต้องเชิญเขามาล่ะ คืนนี้ฉันเป็นคนเลี้ยง ไม่ได้ขอให้พวกนายออกเงินซะหน่อย ไม่เห็นต้องอารมณ์เสียเลย เซินหยวนเป็นเพื่อนสมัยเด็กของฉัน จะเอามาเทียบกันไม่ได้หรอกนะ หลี่เฉาบอกว่าเขาจะรอ งั้นเรารอหน่อยก็ได้ พี่เหยา พี่นี่ร้ายจังเลยนะ พี่ไม่อยากเป็นแฟนกับฉัน แต่พี่กลับแตะเนื้อต้องตัวฉันตลอดเวลาเลย แล้วลูกพี่ลูกน้อง แฟนของนายไม่ได้บอกว่าจะแวะมาคืนนี้หรอกเหรอ ทำไมเธอถึงยังไม่มาล่ะ เธอติดการเจรจาอยู่นะ อีก10 นาทีน่าจะถึง ครอบครัวของลูกพี่ลูกน้องของฉัน ถือเป็นขี้ข้าของครอบครัวฉันมาโดยตลอด ถ้าไม่มีฉันคอยนำ เขาคงไม่มีสิทธิ์มาทำอะไรแบบนี้หรอก แต่ฉันไม่รู้เลยว่ามันไปทำอีท่าไหน ถึงได้แฟนสวยขนาดนั้น โดยเฉพาะกระโปรงสั้นและเสื้อเชิ้ตสีขาว ชุดยูนิฟอร์ม OL หน้าเย้ายวนใจ ใครมันจะไปทนไหวกันล่ะ แต่ว่าลูกพี่ลูกน้องของฉันและแฟนของเขายังไม่ได้แต่งงานกัน บางทีฉันอาจจะพอมีโอกาสก็ได้ ขอโทษที่ให้รอนะ ทำไมนายถึงมาช้าจังล่ะ มีการจราจรติดขัดบนถนน สงสัยว่าจะมีคนขับดีดี้เข้าไปในพื้นที่ที่มีการจราจรแออัด <laughs> ใครวะ ขับรถได้โคตรเหี้ยเลย นี่เขานั่งแท็กซี่มาเหรอ ทุกคนที่นี่มีรถหรูขับกันทั้งนั้น ไม่แปลกใจเลยที่นายจะติดอยู่บนถนน นายเนี่ยโชคไม่เดียวซะเลยนะ ทุกคนที่นี่เขามีรถขับเองกันหมดเลยล่ะ ขอโทษนะครับ พอดีรถติดมากเลยเลยมาสาย ฉันน่ะแฟนสาวของฉัน เป็นพนักงานขายของร้าน 4S ชั้นนำ หากพี่น้องคนไหนต้องการซื้อรถ สามารถให้เธอแนะนำได้เลยนะ แม้ว่าฉันจะเทียบแกเรื่องเงินไม่ได้ แต่แฟนของฉันน่ะ สวยกว่าของแกเยอะ นั่นมันคุณเสินที่มาซื้อรถเมื่อวานนี่ คุณเสินไม่ได้ทักทาย งั้นฉันจะถือว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราพบกัน 40 นาทีต่อมา ทุกคนหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วช่วยฟังฉันทีนะ ฉันอยากจะปรับปรุงบ้านของฉันให้ดียิ่งขึ้น พวกนายทุกคนที่มาที่นี่คือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน มีใครสนใจจะลงทุนและสร้างเงินร่วมกันบ้างไหม ต้นทุนการลงทุนโดยประมาณอยู่ที่ 2.4 ล้าน ฉันยอมสละหุ้นไป 30% ซึ่งเป็นเงินลงทุนราวๆ 700,000 หยวน คิดว่าไงกันบ้าง ครอบครัวของหลี่เฉา มีกำไรหลายสิบล้านหยวนทุกปี แต่เขายังต้องการให้คนอื่นลงทุน 700,000 หยวนงั้นเหรอ คงเป็นเพราะการลงทุนก่อนหน้านี้ของเขาล้มเหลว และพ่อของเขาจึงเลิกให้เงินเขา ฉันมีส่วนร่วมไม่ได้ ฉันต้องเก็บเงินถึง2 ปีเลยกว่าจะได้ 700,000 แค่มานั่งกินข้าว จะนำเรื่องลงทุนเข้ามาทำไมล่ะเนี่ย ตอนนี้ใครพูดขึ้นมาก็โง่แล้ว ปกติคนพวกนี้ มักจะมากินดื่มฟรีกับฉันเป็นประจำ และฉันก็ยอมให้เสมอ และให้ยืมเงินโดยไม่ลังเล วันนี้ฉันต้องการการสนับสนุนบางอย่าง ส่วนครอบครัวของเซินหยวน กำลังประสบปัญหาทางการเงิน แต่คนอื่นๆถ้าเหมือนกับว่าตายไปแล้ว เป็นอะไร กินเสร็จแล้วเป็นใบ้กันหมดหรือไง จะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ ใช่แล้วหลี่เฉา ฉันไม่คิดว่าเราควรจะลงทุนตอนนี้นะ หากเราขาดกระแสเงินสด พวกเราสามารถรวมเงินกันหลายหมื่นหยวนเพื่อเปิดร้านก่อนได้ แล้วนายค่อยมาจ่ายคืนเราทีหลังเมื่อนายมีเงิน ใช่แล้ว มันคงจะไม่ยุติธรรมสำหรับคุณอย่างแน่นอน หากเราซื้อหุ้นกลางคัน ในกรณีนี้คุณจะไม่ขาดทุนแม้ว่าคุณจะทำเงินได้ในอนาคตใช่ไหม ทุกคนคงจะเห็นระดับการลงทุนของหลี่เฉา ร้านสุกี้และคาราโอเกะแห่งหนึ่งของเขาค่อนข้างจะวุ่นวาย ตอนนี้เขายังเปิดมันอยู่เลย นี่มันต่างจากการโยนเงินลงทะเลตรงไหนล่ะเนี่ย ถ้านายอยากได้เงิน นายก็สามารถไปกู้ได้ แล้วทำไมถึงเอาทุกคนไปยัดใส่ไว้ในเรื่องนี้ด้วยนะ บ้าเอ้ย ฉันยังต้องพึ่งพาครอบครัว แม้แต่ค่าขนมยังไม่พอกินเลย ฉันอยากนำคนเข้ามาทำธุรกิจและสร้างรายได้ร่วมกัน การเป็นหนี้และการกู้ยืมเงินมันไม่จำเป็นเลย เหมือนว่าฉันจะดูถูกคำว่าพี่น้องเกินไป ถึงได้ใช้กับคนเหล่านี้ โดยเฉพาะหลินกวางเหยาที่ไม่ทำอะไรเลย ฉันบอกชัดเจนว่าฉันกำลังลงทุนในหุ้น แต่เขากลับจะให้ฉันไปทำการกู้ยืม การกู้ยืมให้มันเป็นอย่างหลัง ถ้าทุกคนไม่มีความเห็นอะไร งั้นก็ช่างมันเถอะ ใช่แล้วหลีเฉา การพูดคุยเรื่องการลงทุนและหุ้นเป็นเรื่องน่าเบื่อ เราควรมากินดื่มและมาสนุกกันดีกว่า ฉันจำหน้าของคนเหล่านี้ เมื่อครอบครัวของฉันล้มละลายได้ หลี่ยูหัง ทำไมนายถึงยังฝากความหวังไว้กับคนพวกนี้อีกนะ พวกเขาล้วนแต่เป็นพวกไร้ค่า ที่อาศัยเพียงฐานะของครอบครัว เพื่อใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย ถ้าอยากสนุกก็ตามสบาย ฉันขอออกไปก่อน 700,000สินะ งั้นฉันจะช่วยนายเอง เสินหยวน อย่าพูดอะไรติดตลกแบบนั้นสิ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราได้รู้จักนายนะ <laughs> ใช่แล้ว นายไม่จำเป็นต้องทำเป็นรวยหรอกนะ ทำไมไม่ลองไปเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตาจะได้ตื่นสักทีล่ะ ตอนนี้คุณหลีรู้สึกไม่ค่อยดี ดังนั้นเขาคงไม่มีเวลาคุยโม้กับนายหรอก น้องชาย ฉันอายุมากกว่านาย2-3 ปี และมีประสบการณ์มากกว่า ดังนั้นนายต้องทำอะไรหลายๆอย่างภายในความสามารถของนาย ตอนนี้นายไม่เพียงแต่ทำไม่ได้ แต่นายยังหยิ่งผยองเกินไป ใช่แล้วเสินหยวน นายจำไม่ได้หรือไง ว่านายมาที่นี่ยังไง ไม่งั้นก็ให้ฉันคืนค่าแท็กซี่กลับให้นายเอาไหม อะไรกัน ถ้าคุณเสินต้องการลงทุน 30% ทำไมถึงคิดว่าเขาอ้ออวดล่ะ เขาเพิ่งจะซื้อรถราคา 600,000 หยวนเมื่อวานนี้ มันไม่ใช่เรื่องปกติที่คนที่มีทรัพยากรทางการเงินขนาดนั้น จะลงทุน 700,000 หยวนหรือไง แม้ว่าฉันอยากจะช่วยคุณเสิน แต่ในฐานะคนนอก ถ้าฉันรีบเข้าไปแทรกแซงและพูดแทนเขา มันอาจจะทำให้เขาเดือดร้อนหรือเปล่านะ เราควรทำยังไงดี ฉันโอนให้แล้ว ดูในข้อความสิ เสินหยวน นาย หลี่เฉา มีอะไรงั้นเหรอ ดูเอาเองสิ จำนวนเงินโอนของเสินหยวนทำไมถึงมีศูนย์เยอะขนาดนั้น เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5เฮีย700,000จริงด้วยอะ จู่ๆลมก็เปลี่ยนทิศซะงั้น